SEOUL HI.
안녕하세요 น้องๆ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พี่นุ่นก็จะมาชวนน้องๆ พูดภาษาเกาหลีนะคะ ในแบบฉบับพูดกับเพื่อนค่ะ พูดกับเพื่อนนะคะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราพูดกับรุ่นน้อง หรือว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน เพื่อนห้องเดียวกันนะคะ เราก็จะมีวิธีการพูดนะคะ ที่เขาเรียกว่าพัมแหม่นะคะพัมแหม่นะคะพัมแหม่ก็แปลว่าการพูดแบบใช้ความเป็นกันเองนะคะ ความเป็นกันเอง พูดแบบนี้พูดกับผู้ใหญ่ไม่ได้นะคะ แต่ว่าพูดกับเพื่อนๆได้นะคะ ก็พี่นุ่นก็ยกตัวอย่างมาให้เราลองพูดคุยกันสนุกๆนะคะอ่ะอันแรกนะคะ ถ้าเรามีเพื่อนแล้วเราแบบทำอะไรแกอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำอะไรเราก็จะพูดว่าโมเฮโมเฮอ๋ออ๋อสมมุติเพื่อนชื่อซูจีซูจีอาโมเฮพูดแบบนี้นะคะโมเฮต่อไปค่ะ ไปไหน 어디가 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 นั่นแหละนะคะ เราก็ออกเสียงเร็วๆก็เป็น 어디가 어디가 ต่อไปค่ะ สบายดีไหม 잘 있어 잘 있어 수지야 안녕 잘 있어 สบายดีไหม ต่อไปนะคะ หิวไหมถามเพื่อนหน่อยแกแกหิวเปล่า 배고파 배고파 ต่อไปค่ะ สมมติเราไปซื้อของใช่ไหมเราไปซื้อของเราก็เออถามเพื่อน อันนี้ดีไหมอันนี้ดีไหมอันนี้อันนี้ดีไหมสวยไหมก็이거 좋아 이거 좋아 이거 좋아 ต่อไปค่ะ จะชวนเพื่อนไปเที่ยวนะคะ จะชวนเพื่อนไปเที่ยวก็우리 여행 가자 여행 가자 ไปเที่ยวกันนะคะ แปลว่าไปเที่ยวกัน ต่อไปค่ะ ไปดูหนังกัน 영화 보러 가자 영화 보러 가자 แกแกไปดูหนังกัน ยายา <laughs> 영화 보러 가자 แบบนี้ได้นะคะ ต่อไปค่ะ มีแฟนหรือยัง 남자친구 있어? 남자친구 있어? อืมน้องๆสังเกตนะ ถ้าเป็นประโยคคำถามก็จะแบบเสียงมันจะยกขึ้นไปนิดนึงนะคะ 남자친구 있어? อ่าแบบนี้นะคะ มีอีกไหมอ่ะ ขอยืมหนังสือหน่อย ขอยืมหนังสือหน่อย แกแกยืมหนังสือหน่อย ก็ 책 좀 빌려줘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  ขอยืมหนังสือหน่อย ต่อไปค่ะ พรุ่งนี้ว่างไหม พรุ่งนี้ว่างไหม พรุ่งนี้ก็ 내일 ใช่ไหมคะ 내일 시간 있어? 내일 시간 있어? 어, 내일 시간 있어? ก็แปลว่าพรุ่งนี้ว่างไหม การบ้านอ๋อการบ้านเสร็จหรือยัง ก็ 숙제 다 했어? 숙제 다 했어? 숙제 다 했어? 숙제 แปลว่าการบ้านนะคะ ต่อไปค่ะ มีตังปะ 돈 있어? 돈 있어? <laughs> 돈 있어? อ๋อ 돈 แปลว่าเงินนะคะ มีตังเปล่าแก ยืมหน่อย 빌려줘 <laughs> ขอยืมหน่อย 빌려줘 แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ กินข้าวหรือยัง 밥 먹었어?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  หน้าพี่นุ่นก็แบบสงสัยไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ กินอะไรกันดีอ่ะ กินอะไรกันดีอะแก 뭐 먹을까? 뭐 먹을까? กินอะไรดีอ่ะ ทำท่าคิดนิดนึง 뭐 먹을까? ถามเพื่อนก็ได้ค่ะ 뭐 먹을까? อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เห็นเพื่อนหน้าตาแบบซีดๆ 어디 아파? 어디 아파? ไม่สบายหรือเปล่า เจ็บตรงไหนหรือเปล่า 어디 아파? แบบนี้ได้นะคะ ต่อไปนะคะ เสาร์อาทิตย์ทำอะไร 주말에 뭐 해? 주말에 뭐 해? ต่อไปค่ะ สมมตินัดกันไปเที่ยว เจอกันที่ไหนดี 어디서 볼까? 어디서 볼까? 어디서 볼까? เจอกันที่ไหนดีนะคะ ต่อไปค่ะ ไปร้านกาแฟกันไหมเออวัยรุ่นสมัยนี้ชอบชวนกันไปร้านกาแฟนะคะ 카페 갈까? 카페 갈까? ถามเขานิดนึงนะคะว่าไปไหม ต่อไปค่ะ <laughs> ไปคาราโอเกะไหมใช่ไหม ถ้าอยู่ที่เกาหลีก็แบบคาราโอเกะเยอะแยะเลย คาราโอเกะภาษาเกาหลีพูดว่า 노래방 ใช่ไหมคะ 노래방 노래방 갈까? 노래방 갈까? ไปร้องไปคาราโอเกะกันไหม ต่อไปค่ะ ไปด้วยกันนะ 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 같이 가 같이 가 เกี่ยวแขนเพื่อนเลยค่ะ 같이 가 ไปด้วยกัน 같이 가 ต่อไปค่ะ ฝันดีนะเธอ แกฝันดีนะ ก็อะไร 잘 자 잘 자 잘 자 ต่อไปค่ะ ออกแนวแบบเบื่อจัง เบื่อจังบอกอ๋อเบื่อจังบ่นกับตัวเองก็ได้นะคะอ๋อ심심해 อ่ะ심심해 โทรไปหาซูจีบอกซูจีนะ심심해 노래방 가자 อย่างนี้ก็ได้นะคะ심심해แปลว่าเบื่อจังเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ง่วงมากอ่ะ ง่วง <laughs> อยากจะพูด อยากจะพูดขึ้นมาว่าง่วง ก็พูดว่าไงคะ 아 졸려 아 졸려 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 นะคะ ง่วง 졸려 ต่อไปค่ะ ไปไหนมาแก ไปไหนมา ก็ 어디 갔다 왔어? 어디 갔다 왔어? อีกทีนะ 어디 갔다 왔어? ไปไหนมา โอเค ต่อไปค่ะ ขอโทษนะ ขอโทษนะ สมมติว่าแบบ
A few moments later.
ไม่รู้อะถ้าจะขอโทษ 미안해 미안해 미안 미안เฉยๆก็ได้นะ เพื่อนสนิท 미안อย่างนี้เฉยๆก็ได้นะคะ หรือว่า 미안해 미안해 ขอโทษนะแก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต่อไปค่ะ รักนะ รักนะก็사랑해นะคะ 사랑해เฉยๆได้เลยนะคะ 사랑해แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แกแกห้างลดราคาแหละแก อย่างเงี้ยนะคะ เราก็พูดว่า 백화점 세일한대 가자 <laughs> 가자 ไปกัน 가자 เราจะชวนเพื่อนไปไหนเราก็ 가자นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าจะบอกว่าห้างลดราคาแหละแก ก็พูดว่า 백화점 세일한대 가자 ไปกัน ไปก่อนนะ เออ ไปก่อนนะ เวลาแบบ bye bye ใช่ป่ะ เวลาแบบ bye bye ไปก่อนนะนะ 나 먼저 갈게 เหมือนแบบคุยกันอยู่ใช่ไหม แล้วก็แบบ เออ เดี๋ยวไปก่อนนะแก อะไรเงี้ยก็ 나 먼저 갈게 เออเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ 나 먼저 갈게 나 먼저 갈게 ต่อไปค่ะ พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกัน 내일 봐 내일 봐 내일 봐 พรุ่งนี้เจอกันนะคะ พรุ่งนี้ฉันไม่มานะ พรุ่งนี้ฉันไม่มานะ ไม่ว่าง พรุ่งนี้ฉันไม่มานะ 내일 못 올 거야 내일 못 올 거야 내일 못 올 거야 พรุ่งนี้ไม่ได้มานะ โอเค บอกให้เพื่อนรู้นะคะ เฮ้ย แกซื้อที่ไหนอะ <laughs> feeling มาได้ไหม เฮ้ย แกซื้อที่ไหนอะ 어디서 샀어? เฮ้ย สวยอะ สวยอะ 어디서 샀어? ซื้อที่ไหนอะไรเงี้ย 어디서 샀어? ซื้อที่ไหน อยาก แกอยากทำอะไรอะไรเงี้ยนะคะ อยากทำอะไรหรอ อยากทำอะไรดีอะไรเงี้ย 뭐 하고 싶어? 뭐 하고 싶어?
뭐 하고 싶어? อยากทำอะไร 뭐 하고 싶어? พูดแบบนี้นะคะ น้องๆ อันนี้เป็นประโยคแบบพูดง่ายๆนะคะ น้องๆฟังพี่นุ่นเสร็จแล้วนะ น้องๆก็ลองเขียนก็ได้ค่ะ เอ่อ เดี๋ยวพี่นุ่นจะเขียนเอาไว้ใต้ description นะคะ ให้เราฝึกอ่าน ฝึกเขียน ฝึกท่องด้วย แล้วก็ทำแบบพี่นุ่นน่ะ ทำเหมือนเราเป็นนางเอกซีรีส์เกาหลีนะคะ 어디가 อะไรอย่างเงี้ยนะ 뭐 하고 싶어 อย่างเงี้ยนะคะ ลองพูดเหมือนเราเป็นคนเกาหลีนะ ก็เอาเป็นว่า อี พี นี้นะคะ ประมาณนี้ก็แล้วกัน ก็สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณน้องนะคะ ที่คอมเมนต์มา แล้วก็เลยทำให้พี่นุ่นได้มาทำคลิปนี้ให้กับพวกเราทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้พี่นุ่นสอนเกี่ยวกับประโยคอะไรนะคะ ฝากคอมเมนต์เอาไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าพี่นุ่นมาเห็นนะคะ จะได้มาทำเป็นคลิปสนุกๆแบบนี้ให้ทุกคนได้เรียนรู้กันค่ะ สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ 여러분 감사합니다. 나중에 또 만나요. 오늘은 다 수고하셨습니다. วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ 구독과 좋아요 눌러주세요. บาย
SEOUL HI.